เฮ้ยโบมีคนบอกว่าให้ผมลอง BUFFON ใช่ไหม เอาอะไรแชทพิมพ์ W มาเมื่อกี้ถ้าเกิดนายยังเห็น BUFFON ใน Polathekids squad โบ BUFFON โบ BUFFON BUFFON เอายาชินไปพักโบ GG BUFFON แชทบอกว่าอยากเห็น GG BUFFON โบ GG Your moment let's go เอาไรโบโอ้โยฮันครอยป่ะ โยฮันครอยป่ะแชท No Yeah W community I love you บออีลิก อีลิก X999 I love you my G อีลิก I love you บออีลิก BUFFON ผมเหลือ4เกมแล้วแชทเกมแรกก็ clean sheet ซะด้วยนะอย่า choke up บออย่า choke up ดีดีไม่เข้าบอ Let's go แม็กทอมิเน่ BUFFON Good job GG เอ้าไม่มีตะขออ่ะ เอ้า อู GG ผมขยับโกโบ ผมลองให้แม็กทอมิเน่ไปเฝ้าเสาไหมจี อู GG แดม พลาดว่ะโบ Let's go DDA Here we go บอ ขอบคุณมากครับแชท Let's go โอ้ DDA please I need it บอ เอา เอา อู GG เซฟได้ไอ้ทำไมเดซยี่มันเอ๋อจังวะโบ อย่าเพิ่งนะ เดซยี่มันเอ๋อขนาดนะเมื่อกี้ไม่น่ามีอะไรแล้วปะ GG เอ้า What เกียดีเดียของจริงโบ ผมเจอแล้วโบผมโดนเล่นแล้วผมโดนเล่นแล้วไมจีสองลูกแล้วนะ สองลูกแล้วนะ สองลูกแล้วนะโบด็อกบาร์จ่อๆอ่ะ เฮ้ย เวอร์ไปเพื่อน ออก เหี้ยอะไรวะโบมัน3-1แล้วไม่ใช่เหรอวะ ยังไม่เข้าได้ไงวะ ผมเออเลยไมจี ช้ามากช้ามาก โอ้โห โดน DDA แล้วโบตอนนี้สคริปต์แดกทีมอยู่โบตอนนี้สคริปต์แดกทีมอยู่ไมจี ผมโดนสคริปต์แล้วตอนเนี้ย สคริปต์แดกเต็มเต็มอ่ะผมบอกให้ตอนเนี้ย มันน่าจะต้องโดน2-2แล้วผมกันไม่ได้อ่ะ เมื่อกี้นักเตะผมแบบอืดจัดๆไมจี จีจีโหโดดเซฟสิ โดดสิ เฮ้ยตูลาม เฮ้ย ขอร้อง Give me my ball ไอ้เหี้ย แม่งสคริปต์โคตร เฮ้ย โอ้ my god โอ้ไอ้เหี้ยดูรู้เลยว่านักเตะผมไม่เอาอะไรแล้วไมจีมันไม่เอาอะไรแล้วเว้ยตอนเนี้ย เชี่ยมันไม่เอาอะไรเลยมันไม่ เชี่ยผมจะรอดไปได้ไหมเนี่ย What the fuck What the fuck โบ บอลนะผมไม่ได้บอลเลยเชี่ยคนนี้ได้รัวๆเลยโบ โอ้ my god เฮียกูรู้เลยว่ากูรอดมาได้นี่เพราะว่าโอ้โห เชี่ยโคตรเฮียแบบ มันจะเอาให้คนนั้นให้ได้อ่ะ โอ้ my god โบ โอ้โห Damn อันนี้คือสคริปต์จริงๆเว้ย คือนักเตะผมไม่เอาเฮียแล้ว bro ดูสังเกตเลยคือมันไม่เอาแล้ว มันยืนกลางมุ้งกันแบบโง่มากอะไม่เอาเฮียแล้วจริงๆ คือรออะ เดี๋ยวผมจะเปิดของผมก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดแชทมีแพ็คอะไรมาแชร์ก็เดี๋ยวว่ากัน my G ทีนี้ผมได้ rank 4 bro 2 token secure Love you bro love you no more save pack chat no more save pack Can I get Dinho or Gaga my G? ผมรู้ว่าผมได้ไอคอน for sure แหละ bro แต่ว่าได้โกเบลอะ <laughs> ได้โกเบลอะแชทเฮ้ย alright bro อันที่สองโอ้พาเมอร์แชทถ้าเกิดผมต้องเลือกใครสักคนที่ต้องยิงจุดโทษเพื่อ save ชีวิตผม ต้องให้ใครสักคนยิงจุดโทษเพื่อ save ชีวิตครอบครัวผม save ชีวิตผม bro ถ้าผมต้องเลือกสักคนผมจะเลือกนาย my G โคพาเมอร์ bro The King โค bro The King โค Damn 12 ลูกติดต่อกันไม่เคยพลาด my G แซงยายาตูเล่เรียบร้อย bro เด็กคนนี้ bro เด็กคนนี้ โอเดกาด bro โอเคแชทผมต้องเลือกโคพาเมอร์ my G เอาผมเลือกผิด เอา bro ผมเลือกโอเดกาดผมจะเลือกโคพาเมอร์ โอ้ bro ผมกดผิด my G เฮ้ย L reward bro Alright แชทผมได้ 88 88 89 bro <laughs> Alright แชท we take that bro we take that we take that my G โอเคแชทเรามีChampion Mystery bro let's rip it out my G let's rip it out Man Hope Champion Mode bro ปินโต my G รู้หรือไม่ 40%ของผู้ที่ชมคลิปนี้อยู่ไม่ได้กด Subscribe เพราะฉะนั้นแล้วฝากกดไลค์กด sub ให้ผมหน่อยนะครับ thank you Team of the Week 2 ชุดขายได้ Give me Van Dijk and change everything โอเซอร์ บุฟฟอนผมใส่ basic ว่ะ บุฟฟอนเก่ง bro แม็กทอมเก่งไหม แม็กทอมก็เก่งนะ bro แล้วก็ Team of the Week bro Give me ฟานได Damn dude Damn เอไม่ให้ฟานไดผมว่ะ เอไม่ให้ฟานไดผม bro Damn Give me something ดับ Team of the Week bro ตัวใหญ่มาก my G แต่ CM ว่ะ เซอร์เกปะเซอร์เกปะเนมา teammate กับเบนเซม่าโว another Team of the Week for us my G แล้วก็87คูณ2ทุกคน ผมได้ตัวธรรมดา my G โอเดกา again alright แชทดีมาก bro เดี๋ยวแพ็คอัปเกรดต้องรอต้อนรับวันจันทร์แล้วกันนะ bro ว่ามีอะไรบ้าง โอเดกากับแยนฟอดเดอร์ว่ะแชทแม่ถ้าเกิดว่าเราได้ promo นี้ตัวเดียว84คูณ10 tradable bro give me some money ได้ไหม ไม่ได้ my G กองหน้า โอเคโอเชียนแมน bro โห easports ไม่ให้เงินเลย เพิ่งเสียเงินไปเมื่อวานไม่ให้เงินเพิ่มเลย bro โอ้โห มาแล้ว bro มาแล้วแชท อาร์เจนตินา แบ็คขวา ตูลาม bro ได้ตูลาม Let's take that my G. Let's take that bro. โพลาแพ็กลักเตลี่มีใครอยากลองของไหม bro ครั้งล่าสุดเขาได้ริโอเฟนานไป และได้ปีเตอร์ชไมเคิล my G. Here we go. Here we go bro รูปร่างสูงใหญ่ผมยาว กองหน้า เขาได้เคสโป my G. Yes เชลซี legend Yes W ตัวโต my G เฮนันเครสโป Yes อิสตันบูล final bro Yes โอ้โห